วันนี้ผมมาชวน Groupies มาเที่ยวงานดอกไม้ปาร์คนายเลิศซึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบห้า แล้ว งานนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม งานนี้น่าสนใจอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เราเป็น private event นะนะคะ private event ณที่นี้คืออะไร เพราะว่าเราอยู่ในสถานที่ของเป็น private ปาร์คนายเลิศ แต่ว่างานนี้มันเป็นงาน public ที่เราเปิดให้คนเข้ามาได้สี่วัน งานนี้จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด งานจะเปิด เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม เพราะฉะนั้นคนที่สนใจอยากจะเข้ามา ดูงานเนี่ยก็จะเข้ามา เข้ามาได้เลยค่ะ แบบว่าซื้อบัตรหน้างานได้เลย ผู้ใหญ่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วเด็กก็ หนึ่งร้อย บาท ก็เป็นงานการกุศล เพราะฉะนั้นรายได้ทั้งหมดที่เราจะหาเข้ามาได้ระหว่างงานดอกไม้เนี่ยค่ะ ปีนี้เราจะมอบให้ศูนย์โปรตอนของสมเด็จพระเทพที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ งานดอกไม้ของปาร์คนายเลิศเนี่ยจะไม่ได้เลย ถ้าเกิดเล็กไม่มี partner ทุกๆรายที่เล็กเรียกว่า partner ก็เพราะว่าเราไม่ได้ไปขอตังค์เขาเฉยๆอ่ะคือ partner ณที่นี้ก็คือทุกบริษัท มีวิสัยทัศน์คล้ายๆกัน ทุกบริษัทอยากจะทำ ซี เอส อาร์ ทุกบริษัทอยากจะ คืนประโยชน์ให้กับสังคม เพราะฉะนั้นการที่เรามีงานดอกไม้ที่ปาร์คนายเลิศเนี่ย มันตอบโจทย์และก็ตอบ จุดมุ่งหมายของเขาของทุกๆบริษัทเนี่ยค่ะ ทุกคนไม่ได้ให้แค่เงิน ทุกคนให้ให้แรงให้กำลังให้พลังให้ พี อาร์ ให้ ไม่ว่าจะเป็น in cash หรือ in kind ทุกคนมีการร่วมมือกันไม่ได้ให้อยู่ดีเอาเงินทุ่มมาให้แค่นี้มันมันไม่ใช่อะค่ะ และขอฝากงานดอกไม้ของปาร์คนายเลิศครั้งที่ สามสิบห้า นี้นะคะ จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม งานจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม ยังไงมากันเยอะๆนะคะ